Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ตรากตรำสร้างชนรุ่นต่อไป 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 6 กสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลผลิตเป็นคนแรก กสิกรที่ตรากตรำทำงานหนักก็ย่อมได้รับผลผลิตจำนวนมาก กสิกรที่เกียจคร้านย่อมไม่มีผลผลิตสำหรับตน การงานของพระคริสต์เช่นกัน เปาโลได้หนุนใจลูกทิโมธีแห่งความเชื่อให้เข้มแข็งและทำงานของพระเจ้าเหมือนกสิกรที่ตรากตรำ ในภาษากรีกคำว่าตรากตรำคือการทำงานจนหมดเรี่ยวแรง เพราะชาวนาในสมัยโบราณจะทำงานหนักยาวนานหลายชั่วโมง ภายใต้ทั้งแสงแดด อากาศร้อนและหนาวเย็น ด้วยความหวังว่าความทุ่มเทของเขาจะได้เก็บเกี่ยวผลที่ดี วันนี้เราต้องทำงานของพระเจ้าที่ทำอยู่ด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ไม่ขี้เกียจ ไม่อ่อนล้า เพื่อเขาจะได้เก็บเกี่ยวผลฝ่ายวิญญาณอย่างเต็มที่ สร้างชนรุ่นต่อไปเพื่อสืบสานคริสตจักรของพระคริสต์ด้วยสุดกำลังของเรา แล้วเราทุกคนจะได้รับรางวัลอย่างเต็มบริบูรณ์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ